ยอร์ดี้ครัฟฟ์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโยฮันครัฟฟ์ยอดตำนานนักเตะเทวดาของอาแจ็กซ์และบาร์เซโลนาผู้วางรากฐานความสำเร็จให้กับอาแจ็กซ์และบาร์เซโลนาการเป็นลูกชายของตำนานแน่นอนว่าจะถูกเปรียบเทียบกับพ่อว่าเป็นของจริงหรือของเก๊เขาถูกมองว่าเป็นเด็กเส้นเขาเกิดในปี 1974 ในประเทศฮอลแลนด์และเส้นอาชีพกับบาร์ซ่าชุดบีก่อนเล่นกับชุดใหญ่ในยุคของโยฮันครับผู้เป็นพ่อที่ถูกมองว่าเป็นเด็กเส้นที่ได้ลงเล่นก็เพราะพ่อไม่ใช่ฝีเท้าของตัวเองมาถึงยุคของบ๊อบบี้ร็อบสันที่มาคุมบาร์เซโลนามูรินโญ่ในตอนนั้นที่เป็นผู้ช่วยมองว่าเขาเป็นตัวปัญหาเมื่อเขาไม่ได้ลงเล่นพ่อเขาจะถามว่าทำไมไม่ได้ลงเล่นมูรินโญ่เลยขายเขากับแมนยูด้วยค่าตัว1ล้านที่ไม่ประสบความสำเร็จกับแมนยูตลอด 4 ปีลงเล่น57นัดยิงไป8ลูกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก1สมัยก่อนย้ายทัพบีโก้แล้วก็อาราเบสของแฟนสตั๊ดไปเส้นทางจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นลงเล่นแค่9นัดใครชอบกินหนึ่งกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ